ครับ สวัสดีครับพ่อใหญ่โยมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พ่อใหญ่โยมาด้วยเมนู ต้มกบพี่น้อง เมื่อวานนี้พ่อใหญ่โยไปหามา ได้10กว่าตัวนี่แหละพี่น้องพ่อใหญ่โยจะมาต้ม ตำบักหุ่งแจ่เป็นแก้วพี่น้องเอ้ย มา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 กินน้ำพ่อใหญ่โย เว้าหลายมาไล่ใครใหญ่ไปพี่ไอ้น้องสินนะสาวมา ว่าแล้วก็มายาวซะและล่ะพี่น้องเฮา ต้มกบแซ่บๆพ่อใหญ่โยไปหามาเมื่อคืนนี่ คืนว่านนี่ล่ะ โอ้โหสุดยอดเลย ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยบ่แม่นตัวน้อยๆเด้ เบิ่งโลดนั่งคนหมดขีดเมตรอยู่ พ่อใหญ่โยคุบเอาคุบเอา ตำบักหุ่งเป็นแก้ว เข้าเป้าพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งกับพ่อโยตำเอง ต้มกบกับพ่อโยต้มเอง แซ่บ แซ่บแห้ง บักหุ่งกับบักหุ่งน้อยๆก็3 นิ้วแล้วพี่น้อง กินหอดจะเข้า เป็นเด็กน้อย ลงไฮ่ลงนาสมัยตั้งแต่เป็นเด็กน้อยคุณพ่อกับแม่เพิ่นตำให้กินโอ้ยจะมันแซ่บแห้งหลาย อีพ่ออีแม่เพิ่นตำให้กิน แต่สมัยอยู่หน้าโคกพุ่น ขึ้นหน้า ดำหน้าไม่ใหม่ๆเพิ่นตำให้กินโอ้ยจะมันแซ่บ ว่าแล้วว่ากินฮอดเพิ่นแห้งคัก แซ่บคัก เนาะ เข้มข้นตะนายเลย ต้มเปื่อยบักอย่างคักเลย ไปหามาเด้อพี่น้องเอ้ย ไปหามาต้มกินลองเบิ่ง แซ่บคัก สิแซ่บส่ำพ่อใหญ่โยต้มบ่ พ่อใหญ่โยว่าพ่อใหญ่โยต้มแซ่บคัก ใส่ใบส้มม่วง ส้มอำลำ ส้มปลาไหลจักหน่อย ใส่ผักกะแยง ตำบักหุ่งกะแซ่บคัก เผ็ด <coughs> พี่น้องเฮากินข้าวแล้วไปเนาะ กินข้าวแลงแล้วไปเนาะ บ่ทันกินมากินนำพ่อใหญ่โยเด้อ ต้มกบ แซ่บ กอมล่องคองเป็นแขวขี้เข็บพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ มื้อนี้กับข้าว หอมผักกะแยง กินฮอดไฮ่กินฮอดนาบ้านเฮาเด้ สมัยที่พ่อใหญ่โยเป็นเด็กน้อย กบเขียดหลายหลาย พ่อใหญ่โยไปหาตามทุ่งตามไฮ่ตามนา หาจั่งใดก็ได้ ใส่เบ็ดใส่เดียนนี่ ห้วย ติดเลี้ยงหลังวะ ลงไปนำทุ่งนี่ หอมผักกะแยงห่วยห่วย แดดฮ้อนๆ สมัยนี้มันบ่คือสมัยก่อน หากินก็ง่าย ตามไฮ่ตามนา ทั้งแซ่บทั้งมัน เนื้อเปื่อยดีครับ ละลายในปากเลย บ่ผิดหวังเลยพี่น้องเอ้ย ต้มกบ กรอบร่องคองครับ หอมผักกะแยง กินฮอดทุ่งนาครับ บ้านเกิดเมืองนอนเฮาคักเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่โยนำเด้อ กดติดตามนำ กดซับหัวตะไคร้ลงจักสี่ห้าเทื่อ สุดท้ายท้ายสุดแซ่บส่ำนี้ คลิปหน้าแซ่บใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ ขอบคุณขอบ